ฮึบเคด้วยว่าแล้วไงว่าแล้วไง3
Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
คนดูเพิ่งเข้ามาก็เอาเลยเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมใหม่ค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่า Super Golf Drive นั่นเองนะมาเราเข้าดูตัวเกมกันเลยวันนี้ค่ะมาทุน 50 บาทนะคะก็ไม่รู้ว่าทุน50
Okay.
บาทจะเป็นยังไงเนาะคนดูโอเคตราตาจ่ายขอไม่อธิบายกันละค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะทุน50นะคะเล่นเบ็ด5 บาทเป็นไงอ๋อลองจวดกันดูนะเรามาดูกันเลยว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะโอเคนะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะจ๊ะไปจวดกันเลยสวยเด้เฮ้ยปึ๊บยังไงฮะเจได้อยู่
대박.
จัดไปดีฮะ10 โอ้โห
잘했 어요.
ปึ๊บเท่านั้นแหละ <laughs> สวยฮะคนดูลดเบ็ดนะ3 บาทคนดูจะรอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเกินไปโหสงสัยต้องเล่นเบ็ด1 บาทแล้วล่ะคนดูไม่ไหวไม่ไหวโอ้โห my god ปึ๊บสวยยังไงไหลต่อไปดิ
멋있어요.
จัดไปฮะคนดูสวยเฮ้ยล่อตายควายขิดไปดิได้อยู่
진짜 행운이에요.
เกือบแล้วไง8 บาทอ่ะเพิ่มมาหน่อยลอง5 บาทดูดิจะรอดหรือเปล่าฮึบสวยฮะโอ้โหเฮ้ยยังไงเคด้วยลูกกอล์ฟแม่พลาด แจ๋ว จะรอดหรือเปล่า มาได้อยู่ฮึบ ยังไง ฮึบ สวย จัดไป เออ เฮ้ย เคด้วย คนดู เกือบไม่รอด โอ้โห แตกเฉย 1,348 บาท คิดดู เหลือ 8 บาทสุดท้ายอ่ะ หมุนจนแบบ เกือบละ เกือบละ แม่ จะบ้าตาย ไป เบ็ด10 บาท สำหรับใครนะที่อยากเล่นอยากบวกก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาปรึกษากันได้นะ ทางเราก็มีแอดมินยินบริการ 24 ชั่วโมงเนาะ scatter ขาดแค่ตัวเดียวเองอะ ฮึบ เอ ได้อยู่ แบบนี้สวยดิ เคด้วย ยังไง เคด้วย ฮึบ สวย จังหวะนี้ดอกนี้รู้เรื่อง 8,000 กว่าฮะ โอ้โห ก็มาดิครับ 8,076 บาทคนดู โอ้ย เกินไปหรือเปล่า โอ้ my god สำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะฮึบเคด้วยว่าแล้วไง ว่าแล้วไง 3,000 กว่า
Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
คนดูเพิ่งเข้ามาก็เอาเลยเลย เพิ่งเข้ามาก็จัดหนักกันเลยเชียวนะ A J นะคะ โอ้โห คนดู โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถือได้กำไรแล้วแหละนะคนดู ฝืนเล่นไปนะคะ อย่าโลภมากเลย เดี๋ยวลาภหาย โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า